อันนี้ผู้นำครับแถว น่าจะมาแล้ว
จริงๆแล้วจริงๆจากน้ำหน้าเขาให้บินสูงค่ะ
เอ้า เอ้าผ่านครึ่งทางแล้วเรา10 โลกว่าแล้ว ยังได้อยู่ มา5ครับ ตอนนี้เหลือ3เดี๋ยวหนึ่งกำลังจะมา หนึ่งคนเข้าน้ำขี้อยู่ เข้าน้ำปั๊มอยู่แล้ว เดี๋ยวเจอกัน ว่าไงคุณคิมเล่นรถอะไรเนี่ย ลุงเลยเหรอ แตงโมแตงโมครับ เอาขอเสียงหน่อย เอา20ละ อีกนิดหนึ่ง20อีกโลนิดนิด ยังไหวนะ ไปสู้ อีกหนึ่งกบสุดท้ายครับโดยประมาณ ไป กมสุดท้ายไป อีกกิโลสุดท้ายครับผม ไป ดูลีลาการถ่ายครับ พี่หนุ่มมาทางนี้เนี่ย ไปครับ ผมมาแล้ว ขอบคุณครับ มากับฝนละ ขอบคุณครับขอบคุณครับ กลับบ้านไป สาแก่ใจแล้วไหมวันนี้ แล้วเจอกันที่ไหนนะ ระยองนะครับ แล้วเจอกันที่ระยองครับ21 กิโลครั้งต่อไป bye bye see you เย้ <laughs> ปิดคลิปปิดคลิป